นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังเจตปุตโตพระมนังโพจิตวาปาทายัสสัทธายะ ตัสสะมัทุโนตุมพันเจวะ ปะกะมิคะสัตถินจะทัตวามะเค ทะเปตวาทักขิณหัตถัง อุขิปิตวามหาสัตตัสสะวะสโนการังอาจิขันโต อาหาติณบัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดก ว่าด้วยกันจุลพล ซึ่งบรรยายถึงตอนที่เจตบุตรถูกตาเฒ่าชราชูชก หลอกว่าเป็นราชทูต แล้วพาเฒ่าชูชกเดินชมป่าพรรณนาภัย และบอกทางไปสู่เขาวงกตอันเป็นที่ประทับบำเพ็ญพจน์ของพระเวสสันดร และกษัตริย์อีกสามพระองค์ ดังจะดำเนินเรื่องต่อไปนี้ ดำเนินความตามพระบาลีว่า เอวังเจตปุตโต ว่าวนพเนจรเจตบุตร มคือรุตผานไพร ใจนี้อวดเก่งกักขระ กล้าแข็งกำแหงห้าว นอนขัดห้างนอนในพนัสราวอรัญญิกประเทศ อันบรมกษัตริย์เจตราชดำรัสสั่งไว้ให้ตรวจบริเวณระวังด่านประตูดงแดนภัย เมื่อได้สดับพุทธา ชราชูชกทชีชาติ ไม่รู้จักกลที่ตาเท่าแสนฉลาดด้วยเล่ห์ลิ้นอันหลักแหลมในเชิงลวง บอกว่าเป็นราชเป็นพระทูตหลวงอันลือชา นำซึ่งสุภลักษณะสาราราชสารแห่งพระเจ้าผู้ผ่านพิภพศรีพี ให้ออกมาเชื้อเชิญพญาชีบรมศรีบพิตรพงศ์ทิวากร เข้าสู่พระนครไกลกรุง เจตบุตรก็สิ้นสงสัยไม่เคลือบแคลง สำคัญคเนแจ้งว่าจริงดังวาจา จึงยังพรามให้ภัตกิจกินมัทุรสมังสะย่าง ต่างกยาโพธที่ยังเหลือเนื้อย่างแห้งก็ห่อหิ้วให้เป็นพวง น้ำผึ้งก็ตักตวงใส่เต้าบริบูรณ์ จัดให้ทชีไปเป็นทุนตามมัคคา จึงพาพราหมณ์ไปสถิตที่สกลต้นอรัญญวิถี แล้วก็ยกทักษิณหัตถ์ชี้มัคพนาเวทเบื้อง จะแนะนำนิเทศหมู่ไม้ และภัยเขาอันที่สำนักเนานรเบศเวสสันดรก็กล่าวว่า ดูก่อนมหาพราหมณ์พุทธาเต้าภูถือฉาน อันว่าเขาหิมพานต์นั้น ภูมิพนัสบรรพตพิสัยสูงเสมอเมฆ ล้วนเป็นศิลาลาล้วนเป็นศิลาลายและดิเรกอลามลุ่ง ราวกับลายรัตนมานีนพเก้าแกมเกิดกับก้อนผา บ้างก็เรื่อเรืองเหลืองบุตรโมลา จลาจรุงร่วงเป็นสีพุ่งพุ่งพ่นออกเพียงอัมพรพื้นนภาอากาศ บ้างก็เด่นแดงเป็นแสงดุจดาดวงดุจดวงประภาสเพชรประภัสสร ที่สีแสดก็สอดซ้อนสลับซับกับซ่านเสน มรกต ผู้กามแกมกับโกเมนมุกดาหารเห็นพิจิตรดังเจรไน อุไรเรียบไพฑูรย์ทับทิมประเทืองเทียบปัทมาราช รัตนนินแนมแกมพลอยผลึกเลื่อมมาเลืองแสง ที่เขียวขาบก็ขาบแข่งขจิตกระจายบ้างก็เป็นสีอัญชนะช่อวิเชียรฉายโชติช่วงชัชวาล วาวประดุจดาวประกายพึกพรายพร้อม ประพังพรับเมื่อต้องแสงสุริยะก็ระยับวับวาบ เป็นวุ้งแวววาวสว่างตา ที่ผุดเผินเป็นแผ่นผาภูตะเพิงพอก บางแห่งนี่เห็นก็เงื่อมงอกเป็นแง่ชุงุมชะโงกชะงันหงายบางแหล่งก็ทลายลิลั่นสะบั้นบินหินเห็นกินกระเด็นเดาะ เหมือนบุคคลมาเคาะร่อร่อนร่อนล่อหลอ ให้ร่อยหลอเป็นรอยล้าวลาน ระคายควรจะพิศวง ที่เบื้องบุ้งสวาเวียงเวียนตะไลตรวย ห้วยหุบเหวเห็นเป็นป่องเปลวปูดปลอด ตลอดแลและลิ้วละลานตาที่ภาคพื้น เป็นน้ำผาพุ่งฟุ้งกระจายเป็นสายโปรยดุจไขสุรายโรยร่วงเป็นเรนูหน้าสงสนาน ที่หินห้อยย้อยยานเป็นน้ำหยาดหยาดหยด และเยือกเย็นอย่างอมฤตวารี ในท้องถ้ำนั้นเป็นแท่นที่ระโหฐานกาญจนาแก้วเก็บประกอบกัน เป็นลันล้วนมโนศิลาราช ย่อมเป็นที่อาศัยไกรสอนสิงหราชเริงแรง แสนสนุกทุกหนแห่งในห้องหิม ลันรัตรัตนไพโรจน์ เป็นที่อภิรมอมรพิมานมุขคณานิกรปีศาจสิงห์ ทุกมิ่งไม้บดามีในคีรีศรีประเทศพิเศษทรงทศเสาวคนคันขจรกระจายฟุ้งจรุงใจเป็นอาจิน จึงเรียกนามว่าศรีนครินทร์คันธมาศบรรพต เหตุปรากฏกอบด้วยไม้หอมสิบประการมี เชิญทชีจงคลายเรียบระเบียบไม้ละเมาะมุ่งพิมุกมาดหมายยาเมือเมิน โดยทิศอุดรเดินข้างเฉียงสำเนียกเหนือสำเนียกไป หน้าโน้นก็หมู่ไม้มีอยู่มากมายหลายพันเพียงประการหนึ่งว่าพุ่มพนมฉัตร แลดูเขียวชอุ่มชะอาดออกอรชรช่อปากาเกิดทุกกิ่งก้าน รอกทยานทยก เยี่ยมพโยมอย่างพยับเมฆมหึมา แต่ละหนึ่งว่าพนมอัน พนมนินอัญชนะศรีนครินทร์เรียงรายระดับแดงดูสล่าง หน้าโน้นก็พฤกษาหูกวางยางยูงพยอมใหญ่ ซาบซีก ซากโศกใส่มะสางศาสตร์สีเสียดสนสะพัง พันไม้เต็งรังร่มเรียงละเหียงหันมาหินระโหฐานขันต้องพายุลำเพย <coughs> พันพึกก็พร้อมกันไกวกวาดโบกลำต้นยอดก็โยกโยงเยงอยู่โยนเยนอ่อนกระทบ เสมือนหนึ่งว่ามานพหนุ่มน้อยที่หน้านวล ไม่เคยควรดื่มสุราเข้าข่าวเดียวก็เสี่ยวซ่านสมฤดี จะดำรงซึ่งทรงอินทรีย์ก็บ่มิได้ด้วยกำลังเมา บนยอดไม้นั้นเล่าก็ระเวงไปด้วยสกุณาขนานิกร จึงเพียกพร้องกับกิ่งพึกหน้าพึงฟังเรื่อยๆราวกับเพลงขับสอน สุรางสุราทิพเทวโลก ล้วนคณานิกกโพระดกดุวาวร้องสนั่นก้องอยู่ไม้โน้นแล้วก็กระโจนจับซึ่งไม้นี้ ร้องท้อกันเซ็กซี่จูจีจะจอแจ สุรเสียงสำเนียงนั่นเสียงแซ่ประสานสับรับกับกิ่งไม้เมื่อลมลำเพย ดูก่อน จะทีเอ๋ย สุนทรพิรมไพเราะเหมือนจะเรียกสัญจรบุรุษให้หยุดร่มสำราญเริง เมื่อท่านถึงจะประทับให้บันเทิงบรรเทาร้อนนอนเสียสักหนึ่งตื่นหนึ่งก่อนจึงค่อยไป ก็พบพระนอ ก็พบพระนอไทยธรรมาธิเบศเวสสันดรราช กับด้วยนุชนาถมเหสีและสองดรุณลูกน้อยดวงกษัตริย์ ทั้งสี่พระองค์โสมนัสในอมรินทร์สุราสม อุดมไปด้วยเพศพิธีทรงบรรพชาทรงพยับจำมาพรผูกชฎาขมวดมุ่นเป็นมณฑล ถือขอเที่ยวเก็บผลปราพฤกษ์ ประพฤติพจน์พรหมจรรยาบรรทมเหนือใบไม้ปัตภีภูมิสถาน ดูก่อนพุทธาจารย์จอมพระทุหลวง ทางที่จะขลาย ไปก็มีไม้ม่วงหมู่มะขิดแขวนทุกขัวควันหน้านั้นก็ขนุนเป็นขนาดแน่นอเนกผล ติดแต่ต้นติดแต่โคนต้นตลอดยอด เยื่อยวงที่น้ำขังก็ควรจะบริโภคผลพวงว่าหวานวิเศษ สมอพิเภกเทศไทยเป็นทิวแถวที่เถื่อนทาง ทั้งรางเรียนตะเคียนคางแขแขค่อยมะขาเขี้ยมขึ้นสะพังพร้อม พันมะขามป้อมปู่เจ้าแจ้งจิกจันประจำป่า เหล่ามะพับมะพองตองแต้วมะตูมตาดมะเดื่อดกเด่นแดงดังแสงชาติประชุมช่อระอผล ทั้งกล้วยก้ายก็เกลื่อนกลดังแก้งกันสันมาปลูกไว้ในดงดอน จำนวนนมนางไกสอนสัพพกล้วยสิ้นทันตหัตถีก็มีอยู่มูลมอง หมู่โน้นก็ไม้หอมทองประเทืองหวีปีเครือนั้นเต็มอ้อมเอมโอชารส ท่านไปอย่าได้กลัวอดที่เถื่อนทางทั้งพึ่งร่างว่างแม่ไม่เหหวง เจริญลวงมัทุรสวาลีเชิญทชีจงชิมฉันให้ชื่นใจ ลำดับนั้นไปก็ไม้ม่วงหมู่อื่นอีกอยู่แออัดอยู่ริมรอบขอบบริเวณวงวัดวนาสม อุดมไปด้วยดอกออกผล พื้นพันขบเพาะบ้างก็กำดอกดิบหามสุกทุกลำต้น อัมพผลมีพันเป็น <coughs> มีอัมพผลมีพันเป็นสองสถาน บ้างก็เขียวปานประหนึ่งว่าหลังปาดที่เหลืองเล่ชาติสุพรรณชาติชมพู ลำต้นแต่พอบุรุษหยุดยืนอยู่ภาคพื้นใต้ก็เอื้อมเจ็บกินได้สะดวก ผลสวายหวานวิเศษทรงสุคนธรสเจริญพันธุ์ ตั้งอัศจรรย์ประจำดงดังอยู่หึงหึงในหิมเวทพนาสน สกลประเทศทิศาภาคพิรมใจดังนันทวโยโนทยานในอมรแมน แสนสะพังพร้อมไปด้วยพฤกษาพร้าวตาลติดเต็มแต่ล้วนผล หล่นลงเดียนดาที่ดินดานในห้องหิมพานภูมิพนัสเนินแถว อเนกไปด้วยทองแถวรุกขชาติประชุมดอกดูนี่หลายหลากแต่หนึ่งว่าช่างชาญฉลาดหากพิจิตรบรรจงร้อยห้อยไว้ในแดนดง ดูอดิเรกเฉดฉายชายธงประเทืองทั่วทุกราวป่า แต่ล้วนสัพพะมาราสลับแสงอารามลุ่งราวจากกระแข็งครับ ภาคพื้นนภากาศ อันเด่นดาตัวด้วยดวงดารารายยังลุกชาติที่ชายเชิงเขาเป็นคันเขต ประกอบด้วยเบญจโกเกตกิษณากันนิกาแกมกับพุทธดง เหล่ามลุลีและกาหลงกุหลาบล้วนลำดวนดอกดูสล่างทั้งแขผอยและไอช้าง ชูช่อเป็นชั้นๆ ประกวดกันทุกกิ่งก้านโน่นก็บุญหน้ากากระทิงกระถินกระทุ่มและทองกวาว เหล่าทองหลางล้วนมะเกือกลุ่มประกำไก่แก้วกลุ่มมรุมรักราชพฤกษ์สะพังดอกดูดาตา ทั้งขนุนสัมมรอโลดเรียบแลอีกทั้งลำไยประยงแย้มสายหยุดแลยมโดยแต่ล้วนหล่นล่วงลงโรยลายดอกลงมูลมอง เหมือนบุคคลขนมากองไว้ตะการตา เพียงประหนึ่งว่าฟ้อนข้าวอันเต็มไปด้วยฟางก็ปานกันในห้องพระหิมพานต์นั่นแล ดูก่อนพามรามวิสัย เบื้องหน้าแต่นี้ไปก็ศาสนานามชื่อว่าโบกขรณี เป็นสี่เหลี่ยมเปี่ยมไปด้วยสินธุธาราดังมณีมโนโหนจินดาดวงดูสะอาด ริมบริเวณอาวาสศิวาสมในภาคพื้นพิรมเจริญใจ ดังทิพยโบกขรณีในสุนันทาดาดาษไปด้วยบัวเบญจพิษพันประไพศรี โกมลจงกลนีอเนกแน่นในกระแสสิน สัตบุตรโกมุตหมู่ดินจงกระจายบานหิมหาเหมันตการกอบด้วยดอกนี่ดาดดื่น กำหนดน้ำนั้นก็ตื้นแค่เพียงเข่าควรจับปราโมทด้วยเรณูเกสรสาโรธ ก็ร่วงโรยลงไปในใบบัว แล้วคนด้วยน้ำค้างที่ขังกั้วก็กลับ ข้นเข้าเป็นก้อนปรากฏ นามชื่อว่าโบกขรณีมัทุรสวารี ดูก่อนทชียังมีพายุรำพายหลายจำพวก พัดกระพือหอบกอบเอาละอองเกสรอุบลไปปนปรุงปลายไว้ในอาสม หอมละงมไปด้วยกลิ่นรื่นจรุงใจ ดูก่อนพามเอ๋ยประหลาดหลาก ด้วยรากอุบลบัว บังเกิดมีประมาณเท่างอนไถ เป็นน้ำเปลียงประปิมไหลใสสะอาดขาวราวกับขีโรทกมัทุรสเจริญหวาน เชิญอาจารย์จงบริโภคให้พอควร ยังหมู่ไม้ก็มูลมองมีอยู่ริมรอบขอบสระ กอบด้วยดอกดูสลับสลอนต่างๆ คันกระจรกระจายกลิ่นรื่นรสระเหยหวนไม่หายหอมในหิมวัน ยังจะคนยังจะยังคนอันสัญจรไปให้ถึงเปรมเกษมใจ ด้วยสัพพบุปผาปกาไม้ที่เบิกบาน ระบุระบาดบนกิ่งก้านตลบอบอาบใจให้มัวเมา หมู่แมลงมาดพมรก็ขึงเคล้าเอาชาติเรนูเกเอา นวลปกาเกสรพร้อมทั้งสุคนธรส บินว่อนล่อนร้องอยู่โดยรอบขอบจัตุรัสโบกขรณี เราคณานิกรปักษามีพันหลากหลายประหลาดเลิศ ล้วนกำเนิดเป็นสองหนเป็นฟองก่อนแล้วก็เกิดเป็นตัวตนต่อภายหลังคณานิกรวิหกปหิตหงหานเหาะทองก็เหินบิน ลงลอยเล่นมุจลินจโรทกกกกินเกสรบัว นกกระสาเมียผัวพากันแสวงพักมาปักป้อนลูกน้อยในเรือนลัง ประดังเสียงอยู่เสียงเสียบ เราอิลุมอิเลียบกระเลเรียบกลิงลี้ลับเข้าไม้ พันกาน้ำกาดำไล่เหล่ามัจฉาในวาลี สกุลชาติทั้งหลายเหล่านี้ก็ย่อมอาศัยสะเสพ ภักษาหาร สำราญรังอยู่รอบติวาเรียกร้องระงมภัย ป่านั้นก็อรุ่งอารามไปด้วยพันบุปผาปกาบาล ประสานสีสลับกลีบดังแกล้งจีบประจง ตรงบาน ประหนึ่งว่าขายทองประเทืองทั่วทุกถิ่นแถว ควรจะทัศนาในแนวตำแหน่งวนาสม แห่งสมเด็จพระเวสสันดรผู้เจริญพรหมประพฤติพจน์ พร้อมไปด้วยสองดรุณวโรรสราชชายา อันอยู่ในห้องหิมพานต์นั้นแล เจตบุตรพานภัยพร่ำพรรณนาแนะนำแนวพนัสลำลำเนาเขาและแม่ไม้ให้แก่ชูชกชราจารย์ อันไปสู่อาสมสถานที่สถิตแห่งบรมบพิตรเวสสันดรดวงกษัตริย์ พราหมณ์ก็สมนัสเปรมปีจึงกล่าวสุนทวาทีทางปฏิสันถานว่า ดูก่อนเจตบุตรผู้เป็นหลานสันเลกดง ข้าวศัตรูผงศัตรูก้อนกวนด้วยน้ำผึ้งพิเศษหวานอันอมิตตาเยาวมานผู้มีภาคผ่องใส แกล้งประเจียนจัดประจงให้มาเป็นเสบียงเลี้ยงท้องในเถื่อนทาง ตาจะแบ่งให้เจ้าบ้างบริโภคเล่นหลากหลายภาษายากที่กลางไพร เจตบุตรจึงตอบว่าขอบใจเชียวนะอาจารย์อันว่าขนมหวานวรวิเศษเสบียงบา ที่คุณตาจะให้หลานหลานก็ไม่ประสงค์เชิญอาจารย์เอาไปกินในอรัญญวิถีไปเถิดนะตรงนี้ ตรงมือหลานชี้อย่าเลินเล่อผิดทางน้อยล่อยเล่อพอจุบาทบทจร เดินได้แต่ผู้เดียวไม่เคี้ยวคดตรงไปสู่อาสมบทพระนักบวชบำเพ็ญฌาน ชื่อพระอจุตจอมใจอาจารย์อุดมเพศ ฟันขาวพิเศษดังสีสัง ผมเผ้านั้นพรุงพรังละคนไปด้วยละอองธุลีผง ทรงพระทรงพยักจำมาพรลายละเลื่อมกับทั้งเล็บ ถือขอเที่ยวเก็บกินผลไม้ทำอัคคีวันธนาบูชาไฟอยู่เนืองนิด โดยพิสัยพระนักศิษย์สืบโบราณย่อมสถิตสถานในระแวกระหว่างวิถี เมื่อท่านถึงจงยกกรอัญชลีเคารพลาภกราบกราน กระทำปฏิสันถานถามถึงมรรคา พระผู้เป็นเจ้าจะพรรณนาแนะนิเทศเถื่อนทางให้ท่านไป สู่สำนักบรมไทยธานาธิบดีศรีเวสสันดร อันอยู่ในอสมสิงขรนั่นแล ตาพามเท่าผู้เป็นเผ่าระวะชวาโคติชงควิสัย เมื่อได้สดับสุลคดีสิ้นเสร็จสุดอันในพานเจตบุตรบอกแจ้งจำหนัด ในพนัสวิถีเถื่อนทุเรศเท่าทริเชษก็ชื่นบานบันเทิงใจ ยกย่ามระวะขึ้นใส่ไหลสะพักเล่งละลาละลัง เท่าก็กระทำปทักษิณสิ้นตติยวานเวียนรอบชอบที อันว่าพระอจุตาฤาษีผู้สร้างพจน์ สำเร็จอริยาบถบำเพ็ญ พดเพิ่มผนวดในที่ประเทศใด เท่าก็บายพักเฉพาะไปสู่ประเทศนั้นแล เทศนาวสานี ในการที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาจงอภิบาลให้ท่านปราศจากอันตรายทุกประการ และจงบันดาลให้ท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะ สุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ประกอบไปด้วยความชอบธรรม ขอจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ